สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมาพูดเรื่องของคนไร้ศาสนาครับ ศาสนาคืออะไรและเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ศาสนาเกิดขึ้นมาจากลัทธิความเชื่อต่างๆของมนุษย์ และแบ่งได้เป็น สาม แบบนะครับ คือแบบแรกเอ่อเทวานิยม สอง ก็คือ เอ่ออเทวานิยม แล้วก็แบบ สาม ก็คือพหุเทวานิยมนะครับ แบบเทวานิยมนั้นจะเชื่อในเรื่องของพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างเป็นผู้ที่อยู่สูงที่สุดนะครับ ได้แก่ศาสนาคริสต์ส่วนของอเทวานิยมนั้นจะไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้า แต่จะเชื่อในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นมาอย่างมีเหตุปัจจัยมีเหตุผลในตัวมันเองนะครับ ได้แก่ศาสนาพุทธ ส่วนของพหุเทวานิยมนั้นจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ได้แก่ศาสนาเต๋านะครับ โดยทุกๆศาสนานั้นจะสอนให้เราทำความดีไม่ทำความชั่วนะครับ และคนส่วนมากเมื่อเกิดขึ้นมานั้น จะนับถือศาสนาตามศาสนาที่พ่อแม่ของตนเองนับถือ และเมื่อผู้คนในสังคมนั้นมีจำนวนมากขึ้น การที่มีศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ผู้คนในสังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้ได้อย่างสันติและเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ สิ่งยึดเหนี่ยวที่เหมือนกันนั้นสามารถนำพาผู้คนไปสู่สันติวิธีและอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ
ในประเทศไทยนั้นมีศาสนามากมายครับ แต่ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าศาสนาที่คนไทยนับถือมาอย่างยาวนานและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยเนี่ยก็คือศาสนาพุทธครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้คนไทยส่วนมากเนี่ยนับถือศาสนาพุทธกัน โดยจากสำนักงานสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ระบุไว้ว่าผู้นับถือศาสนาพุทธในประเทศไทยนั้นมีประมาณ หกสิบล้านสองแสนคน หรือคิดเป็น เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ยังมีศาสนาอิสลามประมาณ สาม ล้านคน หรือคิดเป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และยังมีศาสนาคริสต์ประมาณ แปดแสนคน หรือคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีศาสนาอื่นๆ อย่างเช่น ศาสนาซิกข์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื๊อ และรวมถึงคนที่ไม่นับถือศาสนาอีกประมาณ สองแสน คน หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ และจากสถิติในปีก่อนๆมาเทียบกับปัจจุบันนะครับ ทำให้มีทำให้เห็นว่ามีแนวโน้มที่คนไม่นับถือศาสนานั้นเพิ่มขึ้นครับ
และในส่วนของจำนวนคนที่นับถือศาสนาบนโลกนี้นะครับ ศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดเป็นศาสนาคริสต์ครับ อันดับหนึ่ง มีคนนับถือศาสนาคริสต์เป็นจำนวน สองจุดหนึ่ง พันล้านคน นับเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเป็นศาสนาอิสลาม หนึ่งจุดห้า พันล้านคน นับเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเป็น คนที่ไม่มีศาสนาครับ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านคน นับเป็น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่จะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู เก้าร้อย ล้านคน นับเป็น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นศาสนาพุทธ มีคนนับถือจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านคน นับเป็น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ศาสนาโฟล์ก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และศาสนาอื่นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
สาเหตุหลักที่น่าสนใจของผู้ที่เลือกไม่นับถือศาสนานะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าการเลือกไม่นับถือศาสนานั้นทำไปเพราะกระแสสังคม แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ จากการสืบค้นความคิดเห็นผ่านกระทู้และเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เราได้หลอกความคิดเห็นที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามค่ะ หลายคนได้บอกไว้ว่า สิ่งน่าเบื่อหน่ายอย่างหนึ่งของศาสนา คือศาสนาสอนให้คนเราอยู่ในกรอบด้วยความกลัวค่ะ ทำแบบนี้แล้วจะบาปกรรม ตายไปตกนรก เกิดใหม่เป็นคนไม่ครบ สามสิบสอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกือบเป็นนามธรรม เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่านรกสวรรค์เป็นอย่างไร มีจริงหรือไม่ มีคนจำนวนไม่น้อยรู้สึกผิดหวังกับตัวแทนผู้ที่เผยแผ่ศาสนา และผู้ที่เลื่อมใสในศาสนามากจนส่งผลเสีย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาอยู่ในจุดที่พอดี โดยเลือกนับถือแค่คำสอน แต่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบศาสนาใดๆค่ะ มีคนกล่าวอีกว่า ศาสนาของพวกเขาคือวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือมีเหตุผลรองรับ มีอยู่จริงและสามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ทำให้เราได้รู้ว่า การเลือกไม่นับถือศาสนานั้นไม่ได้ทำไปเพราะกระแสสังคมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนแนวคิดของคนรุ่นใหม่ต่อคนไร้ศาสนานะคะ จริงๆ แล้วจากแหล่งอ้างอิงหลายๆ แหล่ง การที่แนวโน้มคนไร้ศาสนาเพิ่มขึ้นนี่ก็มาจากคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละค่ะ เพราะปัจจุบันโลกของเราก้าวหน้าขึ้นไปมาก ทำให้คนรุ่นใหม่หลายคนมีแนวคิดที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ มากกว่าที่จะเชื่อในเรื่องของศาสนาและพิธีกรรมต่างๆ อีกทั้งปัจจุบันเรื่องสิทธิและเสรีภาพเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันมาก คนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดมาก็มีศาสนาแล้ว มีศาสนาตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าศาสนานั้นสอนอะไรให้กับเราเสียอีก โดยยึดตามครอบครัวเป็นหลัก เพราะงั้นเมื่อเยาวชนมีความคิดความอ่าน มีสื่อโซเชียลต่างๆที่ให้ความรู้ ทำให้เขาเกิดความสงสัยว่าทำไมเราต้องนับถือศาสนาทั้งๆที่เราไม่ได้นับถือมันเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่หลายคนจึงมีแนวคิดว่าการที่ไม่นับถือศาสนาก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนับถือหรือไม่นับถือก็ได้ เปรียบเสมือนเลือกนับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นต่างๆ
คนไม่มีศาสนาใช้อะไรยึดเหนี่ยวจิตใจ หลายคนชอบพูดว่าคนไม่มีศาสนาเป็นคนไม่ดี เนื่องจากไม่มีศาสนาคอยชี้นำให้ปฏิบัติตาม แต่จริงๆ แล้วคนไม่มีศาสนายึดถือหลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ เช่น ยึดถือตนเอง ครอบครัว ดาราหรือนักร้องที่ชอบ หรือว่าจะเป็นวัตถุสถานที่ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนมากจะยึดถือตนเองเป็นหลัก โดยจะใช้วิจารณญาณของตนควบคู่ไปกับการเคารพหลักกฎหมาย และเคารพสิทธิของคนอื่น ในการคิดพิจารณาว่าสิ่งไหนที่ตนเองคิดว่าดีก็จะทำ สิ่งไหนที่ตนเองคิดว่าทำแล้วไม่ดี เบียดเบียนผู้อื่นก็จะไม่ทำค่ะ เช่นเดียวกันกับผู้ที่นับถือศาสนาที่เชื่อในความเห็นของตนว่าน่าเชื่อถือน่าศรัทธา เพราะฉะนั้นแล้วทั้งคนที่นับถือและไม่นับถือศาสนาต่างก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตนเองค่ะ
อ่าในส่วนของแนวแนวคิดของคนรุ่นก่อนนะครับผมก็อยากจะพูดเกี่ยวกับบริบทของสังคมไทยในสมัยก่อนนะฮะ ก็บริบทของสังคมในในสมัยก่อนเนี่ยเขามองว่าคนที่ไม่มีศาสนาเนี่ยเป็นคนนอกรีตนะครับ เรารู้ได้จากเอ่อเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีนะฮะอย่างข้อแรกที่เขาบอกว่า หนึ่งนับถือศาสนานะฮะ ถ้าเกิดไม่นับถือศาสนาเนี่ยก็จะถูกว่ามองว่าเป็นคนไม่ดีนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับก็อยากยกตัวอย่างกับเอ่อคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับว่ามองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง เอ่ออย่างผู้กองเบนนะฮะก็เขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดคุณไม่ยึดถืออะไรเลยเนี่ยแล้วคุณรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณอยู่เนี่ยมันทำเนี่ยมันถูกต้องนะฮะ แล้วเขาก็บอกต่อว่าฮะว่าเอ่อ ถ้าเกิดคุณไม่รักถ้าเกิดคุณไม่รักษาศีลเนี่ย เดี๋ยวคุณก็เกิดไปเป็นเปรตนะฮะ คนต่อไปนะครับก็เป็นคนที่เขียนหนังสือศาสนาพุทธหลายๆเล่มมากๆเลยนะฮะเขาบอกว่าคนที่ไม่นับถือศาสนาเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้สุดยอดมากๆเลยนะฮะ เพราะว่า เหมือนกับว่าคนพวกนี้เนี่ยได้ปล่อยวางตัวเองนะฮะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาเปรียบเหมือนกับว่าคุณอยู่จุดสูงสุดของศาสนาพุทธนะฮะคือ หลอมละลายอัตตาตัวเองเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับก็อยากจะยกตัวอย่างกับ บารักโอบามานะครับ เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะฮะเป็นคนที่ หัวก้าวหน้านะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อและศรัทธาในพระเจ้าอยู่นะครับ โอบามาเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตเราก็เหมือนสายน้ำแม่น้ำนะครับที่เราก็ล่องลอยไปตามแม่น้ำอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วแล้วก็เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะขึ้นเรืออันไหนนะครับก็ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราไปโบสถ์ใช่ไหมครับของในศาสนาคริสต์เนี่ยคือเราก็จะได้ community เราก็ได้สังคมนะฮะคือเราเลือกได้นะครับว่าเราจะขึ้นเรือที่มีสังคมหรือว่าเราจะแจวเรือไปคนเดียวนั่นเองนะครับคือเขาเปรียบเหมือนว่าเรือเนี่ยเป็นคำสอนของศาสนาที่ช่วย ยึดเหนี่ยวทุกคนเอาไว้ด้วยกันนั่นเองนะฮะ
ครับผมก็จากแนวคิดนะครับแล้วก็จากสถิติมากมายครับที่เราได้เห็นกันแล้วเนี่ยเราก็คงรู้ว่าสังคมไทยปัจจุบันครับก็เปลี่ยนตามบริบทของกาลเวลาไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการแนวคิดต่างๆหรือว่าจะเป็นค่านิยมต่างๆที่เปลี่ยนไปครับทำให้เราเห็นแล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยการไม่นับถือศาสนาเนี่ยทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเองก็ตาม เป็นเรื่องที่ปกติมากๆแล้วครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเราเกิดมาแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยสิ่งที่เรานับถือเนี่ยคืออะไรแต่เรากลับต้องการหาเหตุผลแล้วก็ต้องการความเป็นจริงมากกว่าในวิทยาศาสตร์ครับผมแต่นั่นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เรานับถือศาสนาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะว่าสุดท้ายนะครับทุกคนครับมีสิทธิ์ที่จะสามารถเลือกที่ได้ว่า จะนับถืออะไรหรือจะไม่นับถืออะไรแต่ยังไงก็ตามครับเราก็ไม่ควรที่จะเอาความเชื่อของตัวเองครับไปทำลายความเชื่อของคนอื่นครับผมหวังว่าวันนี้นะครับทุกคนคงจะได้รับแนวคิดแล้วก็ได้รับความรู้มากมายนะครับก็พวกผมนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาพูดให้ทุกคนฟังครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ